สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือ Keeper of the Garden ต่างดาวผู้ดูแลสวน EP ที่ 32 บทที่ 21 ค้นพบการติดต่อก่อนหน้านี้ส่วนที่ 2 เมื่อเราเคลื่อนต่อไปข้างหน้า เขาได้รายงานถึงเหตุการณ์ที่ 2 ที่คล้ายคลึงกันมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่กี่ปีก่อนหน้านั้น เมื่อตอนที่เขาอายุ 14 ปี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไปเมมฟิส เนื่องจากคุณย่าของเขาอาศัยอยู่ที่นั่น ครอบครัวจึงเดินทางไปที่เมืองนั้นเป็นประจำ เมื่อฉากนั้นเข้ามาสู่ความสนใจ เขาก็พบว่าตัวเองนั่งอยู่บนเตียงสีเทาอีกครั้งทันที เขารู้โดยสัญชาตญาณว่า ครอบครัวที่เหลือก็นอนอยู่บนเตียงใกล้เขาเช่นกัน เขามองไม่เห็นครอบครัว เพราะความสนใจของเขาจดจ่อไปยังสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่ยืนอยู่ตรงหน้า เมื่อเขาเริ่มพูด น้ำเสียงของเขาก็ฟังดูคล้ายกับคนอายุน้อย คำพูดของเขาไม่ซับซ้อนเท่าผู้ใหญ่ เขามองเห็นโลกในแบบที่เรียบง่ายกว่า เป็นการพยายามบรรยายถึงสิ่งมีชีวิตนี้ นั่นคือผู้หญิง ลักษณะเหมือนผู้หญิง เธอไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ แต่คล้ายผู้หญิง คุณหมายถึงอะไร เธอไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป เธอเป็นผู้หญิงที่ต่างออกไป ต่างไปแบบไหน เธอเป็นคนดี แต่ใบหน้ามีรอยย่นเต็มไปหมด แต่ผู้หญิงก็มีรอยย่นบ้างบางครั้งนะ นี่มันไม่เหมือนกัน หน้าเธอเหมือนหนังช้าง สีเทา มีรอยย่นมากมาย เธอพูดด้วยสายตา เธอไม่ได้เอ่ยปากพูด แต่เธอบอกสิ่งต่างๆด้วยสายตาเมื่อเธอมองมาที่ผม เธอตัวใหญ่มากไหม ยากที่จะบอก เธออยู่ในระดับสายตา และผมกำลังนั่งอยู่บนเตียง เธอมีจุดเด่นอะไรอีกบ้าง หลักๆที่ผมเห็นก็คือดวงตาของเธอ มีรูปทรงคล้ายอัลมอนด์ ต่างจากดวงตาของเรา พวกมันอยู่ลึกมาก มันเหมือนกับเธอรู้สึกถึงคุณเมื่อเธอมองมาที่คุณ เธอมีเส้นผมไหม ไม่แน่ใจครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นจริงๆก็คือดวงตา แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าเธอเป็นผู้หญิง ด้วยวิธีที่เธอรู้สึก เธอดูเหมือนเป็นผู้หญิงเลย เธอกำลังบอกอะไรด้วยสายตาหรือ ไม่ต้องกลัว ทำไมคนในครอบครัวที่เหลือถึงหลับไปล่ะ พวกเขาหลับไปเพราะกลัว เธอบอกว่าผมชินกับเรื่องนี้แล้ว และผมไม่กลัวเรื่องนี้ ผมก็เลยตื่น ถ้ามันรบกวนผมก็คงจะหลับไปแล้วครับ คุณไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง เรากำลังขับรถไปที่เมมฟิสและเราเห็นแสงนี้ ผมจำอะไรได้ไม่มากนัก ดูเหมือนว่ามันอยู่บนถนน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะออกมาที่รถ ผมไม่รู้สิ พวกเขาเป็นใคร ผมไม่รู้เป็นใครสักคนหรืออะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาเป็นอะไร ผมกลัวก็เลยหลับตาลง แต่พวกเขาพาเราลงจากรถ และพาเราไปที่ไหนสักแห่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน คนอื่นกลัวเหรอ ไม่รู้สิ ผมจำไม่ได้ ผมไม่คิดว่ามีใครพูดอะไร ดูเหมือนมันจะเงียบมากจริงๆ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังหลับและคุณตื่นอยู่ แล้วเกิดอะไรขึ้น เธอกำลังคุยกับผม ผมจำไม่ได้หมดว่าเธอพูดอะไรบ้าง เธอทำให้ผมกลัว มีบางอย่างทำให้ผมกลัว สิ่งที่เธอพูดทำให้คุณกลัวเหรอ ครับ ผมคิดว่ามันคงจะเจ็บ ผมไม่อยากเจ็บ แต่เธอบอกว่ามันจะไม่เป็นอะไร พวกเขาจะฉีดมันใส่ผม พวกเขาจะฉีดคุณด้วยอะไร ไม่รู้สิ บางอย่างที่เหมือนเข็มฉีดยา พวกเขาจะเอาเข็มไปฉีดที่ตรงไหน ที่ไหนสักแห่ง ก็ไม่เจ็บนะ เธอบอกว่ามันจะไม่เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นอีก ผมต้องไปพบผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนเป็นนักบิน เขาเป็นคนดีจริงๆ เขาหัวเราะ เหมือนหัวเราะผม เพราะผมกลัว และเขารู้ว่าไม่มีอะไรต้องกลัว เราหัวเราะด้วยกัน และผมก็รู้สึกตลก รู้สึกดีที่ได้หัวเราะ เวลาหัวเราะเขาออกเสียงไหม ไม่ใช่เสียงที่ดังออกมา มันอยู่แต่ในใจของเรา หรือผ่านทางสายตาของเรา ผมไม่รู้ เราคุยกัน แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นการพูดออกมาจริงๆ นักบินมีลักษณะเป็นอย่างไร เขาดูปกติมากกว่าคนอื่นๆนะ เขาดูเหมือนเรามาก แต่ดวงตาแตกต่าง ค่อนข้างเฉียงมากกว่าที่ควรจะเป็น แต่ก็โอเค มันก็แค่ต่างออกไป เขาตัวเท่าเราหรือเปล่า ครับ เขามีผมด้วย เป็นสีอ่อน สีเงินหรือสีบลอนด์นี่แหละ เขามีเสื้อผ้าเหมือนเสื้อกั๊กหรือเสื้อแจ็คเก็ตและกางเกง ผมไม่รู้ว่าเขาใส่รองเท้าหรือเปล่า ไม่ได้มองลงข้างล่างเลย ผมชอบเขานะ เขามีความสุข เป็นกันเอง ดูเหมือนเป็นคนสำคัญ คุณพูดว่าคนอื่นๆ คนอื่นๆที่ว่าดูเหมือนผู้หญิงหรือเปล่า ไม่ครับ พวกเขาต่างออกไป ผมจำพวกเขาได้ไม่มาก ผมหลับตา แต่พวกเขาพาผมเข้าไปในห้อง แล้วเธอก็เข้ามาและเริ่มพูดคุย ผมรู้สึกสบายใจเมื่อเธอคุยด้วยจึงลืมตาขึ้นมา แล้วพวกเขาก็ต้องการให้คุณไปพบนักบินเหรอ ครับ เหมือนเป็นเรื่องสำคัญ ผมเดาว่าทั้งหมดดูสำคัญ คิดว่ามันเจ๋งมากๆที่พวกเขายอมให้ผมทำแบบนั้น นักบินอยู่ที่ไหน เขาอยู่ข้างหน้ากับเครื่องควบคุม เขาแสดงบางอย่างให้ผมดูและอธิบายด้วย แต่ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาพูดอะไรบ้าง เขาแสดงให้ผมดูว่าสามารถโบกมือเหนือเครื่องควบคุมได้อย่างไร และมันก็จะสว่างขึ้น และผมก็ทำตาม และมันก็สว่างขึ้น เหมือนแผงควบคุมแบบแบน โดยมีปุ่มยื่นออกมา และส่วนที่แบนจะสว่างขึ้น เขาบอกคุณหรือเปล่าว่าทำไปเพื่ออะไร เขาพูดบางอย่างแต่ผมไม่เข้าใจ ผมไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง สิ่งเดียวที่บอกได้คือคุณสามารถโบกมือเหนือมัน แล้วมันก็จะสว่าง ผมไม่รู้ว่านั่นหมายถึงอะไร ผมไม่เข้าใจ ถ้าคุณสามารถจดจำคำบางคำได้ บางทีเราอาจจะคิดออกก็ได้ ผมแค่ไม่เข้าใจที่พวกเขาพูด Transluctor อะไรทำนองนั้น Transluctor ผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร เขาพูดคำที่ต่างออกไป Serbox Serbox หรือ Serbe หรือ Serber หรืออะไรทำนองนั้น แค่คำพูดที่ผมไม่รู้ความหมาย Servoing Servoing Serboring หรืออะไรสักอย่าง ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แรงขับ อาจเป็นแรงขับเคลื่อนยานหรืออะไรทำนองนั้น คำพูดนี้ไม่มีความหมายสำหรับผมจริงๆ เขารู้ว่าตัวเองกำลังพูดเรื่องอะไร และเขากำลังอธิบายว่ามันทำงานอย่างไร อะไรทำให้มันเกิดขึ้น หรือแบบไหน ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดเลย เขาพูดอะไรเกี่ยวกับวิธีการขับเคลื่อนยานบ้างไหม พลังงาน เขาบอกว่ามันส่งพลังงานบางอย่างออกมา จากนั้นก็กำกับมัน นั่นคือสิ่งที่เขาพูด เขาบอกหรือเปล่าว่าพลังงานมาจากไหน ผมคิดว่าเขาบอกว่ามันมีอยู่รอบตัว มันเป็นพลังงานดิบ แต่คุณต้องรู้วิธีถึงจะใช้มันได้ เขาแสดงอะไรให้คุณดูในห้องควบคุมอีกหรือเปล่า ก็มีอย่างอื่นบ้าง มันเป็นระเบียบมาก เป็นสนามพลังบางอย่าง พวกเขาทำได้ ไม่รู้สิ มันน่ากลัว ผมไม่ชอบพูดถึงมันเลย อะไรล่ะ มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้น ไม่รู้สิ ผมแค่ไม่ชอบพูดถึงมัน มันน่ากลัว มีบางอย่างที่ผิดปกติ ผมไม่ชอบสิ่งที่พวกเขาบอกว่าพวกเขาสามารถทำได้ พวกเขาสามารถทำร้ายผู้คนได้ จับผู้คนเหมือนสัตว์ ผมไม่ชอบจริงๆ ทำไมพวกเขาถึงจะอยากทำแบบนั้นล่ะ ไม่รู้สิ ผมไม่ชอบ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนจริงหรือเปล่า ผมไม่ชอบสิ่งที่เขาพูด และบางทีเขาอาจจะไม่ใช่เพื่อนจริงๆก็ได้นะ แต่คุณก็รู้สึกสบายใจกับเขานี่ ผมไม่ชอบสิ่งที่เขากำลังพูด เกี่ยวกับการทำกับคนอื่น นั่นคือวิธีที่พวกเขาทำจากห้องควบคุม มันอยู่บนส่วนหนึ่งของแผงควบคุม พวกเขาทำแบบนั้นกับผู้คน ผมกลัวว่าพวกเขาอาจทำแบบนั้นกับผมด้วย เขาบอกว่าอาจใช้การช็อตผู้คนทำให้พวกเขาตัวแข็ง เหมือนการช็อตในปศุสัตว์ เช่นเดียวกับที่เราทำกับสัตว์ในบางครั้ง วิธีที่เราทำร้ายสัตว์ด้วยเครื่องช็อต และบังคับให้พวกมันทำในสิ่งที่เราต้องการ และเราไม่ได้สนใจจริงๆหรอกว่าพวกมันรู้สึกอย่างไร นั่นเป็นวิธีที่พวกเขาทำกับเราได้ ผมไม่รู้ว่าพวกเขาทำได้ ผมไม่ชอบมันเลย ผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นเพื่อน ผมคิดว่าบางทีผมอาจจะกำลังมีปัญหาซะแล้ว โอ้ ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ ไหนลองถามดูซิว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการทำเช่นนั้นกับผู้คน เขาบอกว่าบางครั้งก็ต้องทำ เพราะผู้คนเริ่มมีความรุนแรงหรือตีโพยตีพาย และจะต้องถูกปราบ นั่นคือสิ่งที่เขาพูด งั้นมันคงไม่ทำร้ายพวกเขาอย่างถาวรใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ เขาบอก เขาได้บอกหรือเปล่าว่าทำไมถึงพาคุณขึ้นยาน ไม่ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น เขาแค่พูดถึงเรื่องต่างๆในห้องควบคุม เรื่องไฟฟ้า เขาบอกว่าผมจะเข้าใจในภายหลัง เขาดึงฝาครอบออก มีไฟเรียงกันเป็นแถวเล็กๆ ดูเหมือนของเหลวที่เป็นแสง คล้ายอยู่ในหลอดหรืออะไรสักอย่าง คล้ายฟิวส์แต่ดูเหมือนเป็นของเหลว มันเคลื่อนไหว มีบางอย่างเชื่อมกัน เป็นความเชื่อมโยงหรืออะไรสักอย่าง และเป็นส่วนหนึ่งของวิธีที่มันทำงาน ของเหลวที่เป็นแสงพวกนี้มีอยู่เยอะไหม 4 5 5 แถวติดกัน ข้างๆกัน พวกมันเป็นเหมือนหลอดเล็กๆ ที่ดูเหมือนของเหลวที่เป็นแสงไหลผ่าน จากนั้นพวกมันก็เข้าไปทางด้านหลังไปยังแผงที่เหลือที่ไหนสักแห่งในนั้น เหมือนแสงนีออนไหม ใช่ประมาณนั้น แต่คุณไม่สามารถมองผ่านมันได้ มันดูเหมือนแสงทึบ เขาบอกไหมว่าไว้ทำอะไร มันเหมือนกับเป็นเลือดในร่างกายของเรา นั่นคือสิ่งที่มันเป็น ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตาม คุณหมายถึงเหมือนเชื้อเพลิงหรืออะไรสักอย่างเหรอ ไม่ใช่ไม่เหมือนเชื้อเพลิง แต่เหมือนเลือดมากกว่า มันไหลเวียนไปเรื่อยๆ ผมเดาว่าเขากำลังพยายามบอกว่ามันช่วยส่งพลังงานไปทั่ว คุณหมายถึงมีสถานที่อื่นในยานอีกเหรอ มันไปทั่วยาน เป็นการไหลเวียนไปทั่วยาน นั่นคือสิ่งที่เขาพูด จบ EP ที่ 32 กลับมาติดตาม EP ที่ 33 ได้ใหม่ในครั้งถัดไป แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ